กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ เม็ดเดียวของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจ 32 นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตารางกำลังวันของเรามาแต่ตัววิ่งนะคะ 13แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ ใบน้อยของเราเข้านะคะ 13 นอยพิเศษ 90 นะคะมานะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ ให้รูด 9 นะคะ 65 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ 65 นะ ปกตินะคะ 37 นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ แต่ตารางกำลังวันของเราเข้านะคะ 37 นะคะ 98 มานะคะ 98 98 ตารางกำลังวันก็เข้านะคะ 98 82 นะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้า ตารางกำลังวันของเราก็ไม่มานะคะ 96 มานะคะ ตัวเน้นตัวชอบให้เลยนะคะ สรุปแล้วนะคะ เข้า3นอยนะคะ หลุดเฉพาะนอยกิจนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ ใบน้อยของเราก็จะมี 4 0 นะคะ ก็จะเป็น 72 9 1 จะเป็น 18 นะคะ 7 1 นะคะ ก็จะเป็น 20 52 นะคะ ก็จะเป็น 82 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแอดมินให้เด่นไปที่ เด่น 2 กับเด่น 1 นะคะ แอดมินจะรูด 2 นะคะ ที่จริง 1 ก็ชอบนะคะ โอ้ย ยากจริงๆเลยนะพี่น้อง 1 ก็ชอบ 2 ก็ชอบนะคะ รูดอย่างดีเราขอเป็นรูด 1 แล้วกันนะคะ เพราะว่า 2 ก็ชอบนะคะ รูด 1 แล้วกันเนาะ 10 นะคะ 11 12 13 14 นะคะ 15 16 17 18 19 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 19 17 18 10 แล้วก็จะเป็น 15 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า